เปาเอาอะไร
โอ้โห ไม่น่าถาม
เอาอะไรครับ
ซองแดงค่ะพี่
นุกนิกเอาอะไรครับ
ซองแดงค่ะพี่
ซองแดงแสลงใจ ไอ้นี่มันอะไรอะครับยันเหรอครับ ในนี้มันมีอะไรเหรอครับ
แดงของหนูอ่ะ
อ๋อของหนูนะฮะจริงๆเขาบอกคนทำงานแล้วไม่ต้องเอาก็ได้นี่ครับใช่ไหม
พี่จริงๆแล้วหนูว่าแบบเนี้ย
อ๋อ
work มากเลยนะ
นะฮะ
ทั้งดอกไม้ทั้งเงิน
นี่มาพร้อมกันนะ
พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ได้สองเลยนะครับนิวตี้ชอบอะไรครับชอบแบบนี้เลยป่ะ
ชอบแบบนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
นะสองสองอันเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วจะซอนนะครับ
นั่นแหละค่ะ
สำหรับหนูนะคะอ่าถ้าเกิดสมมติว่าอ่าอั่งเปากับดอกไม้เนี่ยแทนหัวใจที่ทุกคนให้หนูได้นะหนูเอาหมดเลย
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือเป็นเงิน
อ่าถ้าแทนหัวใจได้
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือเป็นเงินนะคะขอให้มาจากใจก็พอไม่ว่าเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ
เราก็ถึงกันค่ะ
เออ ไม่เหมือนพี่เลยนะครับ
ค่ะพี่
พี่เนี่ยอาจจะไม่มีดอกไม้หรือว่าไม่มีดอกอ่าหรือว่าไม่มีเงินมาให้นะครับแต่พี่มีหัวใจมาให้
เอาละเอาละเออ โอ้
<laughs> เกี่ยวได้อีกนะครับนะฮะเอาล่ะ
ขอบคุณมาก
นะครับช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้มันเป็นช่วงแห่งการบอกรักแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลที่ดีใช่ไหมครับนะฮะคราวที่แล้วเนี่ยหนุ่มๆก็บอกรักแฟนคลับแต่แฟนคลับเขาก็บอกรักหนุ่มๆไปแล้วนะครับอยากจะให้พวกเราเนี่ยบอกอะไรที่มันเป็นคำดีๆนะฮะอยากจะมอบให้กับคนที่วันนี้เนี่ยอุตส่าห์ สละเวลานะครับที่จะไปหาแฟนนะครับนะในวันวาเลนไทน์เนี่ยมาอยู่กับเราด้วยนะครับอ่าเริ่มจากแจ็คสันก่อนเลยอ่า
ค่ะสำหรับหนูนะคะที่จริงความในใจที่จะบอกแฟนคลับเนี่ยก็คือปกติเนี่ยแต่ละงานก็จะแบบมีบอกมีบอกใช่ไหมคะแต่งานนี้หนูก็จะบอกอีกทีบอกซ้ำอีกทีนึงนะคะก็หนูคิดว่าเอ่อพี่ๆแฟนคลับทุกๆบ้านนะคะเหมือนกับเอ่อคนร่วมเดินทางกับเรา ไม่ว่าเราจะเหนื่อยเราจะแบบมีความสุข เราจะเศร้าเราจะแบบรู้สึกยังไงคือแบบเหมือนพี่เขามาร่วมชีวิตกับเราแบบ เหมือนกับตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบขอบคุณมากๆสำหรับน้ำใจที่เอ่อเสี้ยวหนึ่งที่แบ่งมาให้นะคะ ก็แบบได้รับจริงๆค่ะ
เป็นเหมือนผู้ร่วมเดินทาง เป็นผู้ร่วมชีวิต
คือใช่ค่ะเหมือนกับว่าเขาแบบ
อยากมีพี่ไปร่วมด้วยไหมครับ
มันเป็นเหมือนกับคนที่คอยมาร่วม
เออ เออ เออ
ก็ก็หนูก็อยากจะขอบคุณเพราะว่าทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ๆให้มาเนี่ยค่ะคือหนูได้รับหมดเลยนะคะ
ครับ
อย่างที่หนูเคยบอกในบ้านว่าหนูอยู่แบบหนูร้องเพลงอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยแต่เห็นพี่ๆทุกคนเนี่ยหนูได้รับหมดเลยค่ะ แต่ว่าหนูแบบ ส่งพลังให้ให้ไปถึงพี่อาจจะยังไม่ถึงอะค่ะ แต่ว่า
ได้ยังครับได้ยังครับ ได้พลังจากซอนไหมครับ อ๋อ
ค่ะยังไงก็ก็จะเป็นเด็กดีของพี่ๆทุกๆคนนะคะ
นะฮะแต่ซอนนะฮะเอารักใคร เออรักใคร อ่านะสุดยอด รักต้าบ้างก็ได้ เดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวน้อยใจนะครับ
อ่ะ
เอาล่ะ
นิวแล้วเหรอ
นิวตี้บ้าง
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ก็ความรักที่ให้กันมาตั้งแต่
หนูจะสูงไปไหนวะเนี่ย
ต้นโว้ย ซึ้ง
ต่อเลยครับ
ก็ความรักที่ให้กันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคลับไหนก็ตาม เราได้รับเราเข้าใจแล้วก็เราก็อยากที่จะตอบแทนทุกๆคนกลับไปเช่นกันนะคะ อยากให้รู้ว่าถ้าถ้าเราไม่มีพวกคุณให้รักวันนี้ อนาคตเราก็คงจะ ไม่สวยงามแบบนี้งงนั่นแหละ <laughs> ก็คือถ้าสมมติว่าอดีตเราไม่มีความรักดีๆแบบนี้จากทุกๆคนนะคะ เราก็คงจะไม่มีวันนี้เช่นกัน ก็ให้รู้ไว้ว่าความรักที่คุณส่งมาทำให้เราอยู่ถึงวันนี้ได้นะคะ ขอบคุณมาก
เป็นรักตั้งแต่อดีตปัจจุบันยันอนาคตเลยนะฮะ จะรักไปตลอดไหมครับ ตลอดไหมตลอด ตลอดไหมตลอด เออ มีตะไบด้วยเว้ย อะไรเนี่ย congratulation เรื่องอะไรครับ
สบายหัวใจค่ะ
อ๋อ ตะไบหัวใจ
ค่ะเข้ากับธีมไงคะวันนี้มันวาเลนไทน์
อ๋อ นึกว่าเรียนจบ
ค่ะค่ะ
congratulation นะครับ สุดท้ายเลย
สุดท้ายนะคะก็
ครับ
ยังค่ะ
นุกนิกครับสุดท้าย
แม่ ไม่ใช่ ยังไม่ลืม ก็คือ
ไม่ออก
โอเคก็ ขอขอบคุณพี่ๆทุกคน ไม่ว่าจะแฟนคลับไหนก็ตามนะคะ ตั้งแต่ มอบใจให้เด็กดื้อคนนี้ตั้งแต่ในบ้าน ออกมาก็ยัง ยังรักกันอยู่อย่างเงี้ย ก็ขอโทษสำหรับสิ่งไม่ดีที่เคยทำลงไปแบบว่า บางครั้งก็เหวี่ยงบ้างอะไรบ้างทำตัวไม่ดีบ้างเงี้ย ก็ขอโทษจริง ๆ ค่ะ อืมขอโทษมาก แล้วคืออยากบอกว่ารักทุกคน ทุกคนเหมือนครอบครัวนิกหมดเลย ทุกคนเลยทุกแฟนคลับเลย เขาไปที่ไหน ก็จะมีพวกคุณอยู่ที่นั่นตลอดเวลา แล้วคอยอยู่กับพวกเรา ทั้งสิบสองคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมาก รักทุกคนมาก
โอ้ รักนะจุ๊บจุ๊บ
คือพี่หนูไม่ได้โกรธอะไรหนูโกรธเพลงประกอบ จริง
จังหวะบิว
อ่ะ
พี่บิวมาก บิวอะพี่
และสุดท้าย
สำหรับพี่ต้าล่ะคะ
เอ่อ
ใช่ค่ะ
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
ก็
อ่า
ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความรักกับต้ามา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ของนิวร้องไปแล้วน่ะ
ก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมาร่วมเดินทางสร้างชีวิตไปพร้อมกันพร้อมกัน ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ทำตัวไม่ดี เหวี่ยงบ้าง อะไรบ้าง แต่ว่าทุกที่ที่อาต้าไปก็ยังมีทุกๆคน ก็อยากบอกว่า love you จังเลย
ท่าที่เลิศมาก
เฮ้ยนี่มันใคร
คือพี่พี่สรุปพวกหนูสามคนเลยใช่ไหมคะสรุปให้แล้ว
สรุปครับสรุปครับ เป็นหน้าที่ของพิธีกรนะครับอ่ะขอเสียงขอเสียงตบมือให้กับทั้งสามคนด้วยครับ
ค่ะ